ทำไมในหลวงรัชกาลที่เก้า จึงเชื่อมั่นในตัวของลุงตู่ให้ดูแลประเทศไทย ทั้งที่ลุงตู่เก่งแต่การทหาร ส่วนเรื่องเศรษฐกิจการเมือง การค้า ก็ไม่ได้สันทัดสักเท่าไหร่ เพราะว่าพ่อมั่นใจว่าลุงตู่จะซื่อสัตย์ ไม่ขายชาติ และปกป้องราชวงศ์ได้ พ่อมองออกว่า วันหนึ่งจะต้องเกิดปัญหาเหล่านี้แน่นอน และจะเป็นปัญหาที่น่ากลัวถึงขั้นเสียประเทศชาติกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ ทำไมลุงตู่จึงไม่ยอมลงจากตำแหน่งเสียที ทนให้คนอื่นประณามว่าหน้าด้านอยู่ได้ เพราะภารกิจที่มอบหมายยังไม่สำเร็จแล้วเสร็จ พ่อมองขาด ปัญหาการแทรกแซงทางการเมือง จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า คนเดียวที่จะปกป้องประชาชน ปกป้องแผ่นดิน ไม่ให้ใครเข้ามารุกราน และปกป้องราชวงศ์ได้ณเวลานี้ นั่นก็คือลุงตู่ ส่วนสำหรับคำถามที่ถามว่า คิดว่าจะมีใครเข้ามารุกราน ปัญหายืดเยื้อระหว่างจีนกับอเมริกา หรือการสร้างความยิ่งใหญ่ จีนเชี่ยวชาญเทคโนโลยี ครอง ห้าจี ได้ก็ถือว่าครองโลกได้ แต่อเมริกาใช้กลยุทธ์แทรกแซงทางการเมือง เพราะมีกำลังทหารมาก มีศักยภาพสูงทางอาวุธสงครามทำลายล้าง ยกตัวอย่าง สงครามในอิรัก อิรักมีทรัพยากรหลักคือน้ำมัน เกิดการปลุกปั้นให้เกิดความแตกแยกภายในประเทศ จนเกินความควบคุม เกิดศึกกลางเมือง บ้านเมืองแตกแยก ต้องมีกองกำลังต่างชาติเข้ามาควบคุมความสงบ ซึ่งมันก็ไม่ต่างกับการเป็นเมืองขึ้น เหมือนพระเอกขี่ม้าขาวมาปล้นน้ำมัน และยึดครองประเทศในที่สุด รวมถึงอีกหลายๆประเทศที่ถูกอเมริกาแทรกแซงในลักษณะเดียวกัน ปัญหาระหว่างจีนกับอเมริกาเกี่ยวข้องอะไรกับไทย ข้อที่หนึ่งนะครับ กษัตริย์ไทย และราชวงศ์เป็นพันธมิตรที่ดีต่อจีนมาโดยตลอด สอง ไทยมีภูมิศาสตร์ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ ปิดล้อมประเทศจีนง่าย ง่ายต่อการโจมตีจีน สาม การแทรกแซงทางการเมืองสามารถทำได้ง่าย เพราะไทยมีความสั่นคลอนทางการเมืองบ่อย ประชาชนมีการแบ่งแยกแตกฝ่าย และมีการพยายามล้มเจ้า ต้องการให้สถาบันพระมหากษัตริย์ล่มสลาย ตั้งแต่ยุคทักษิณจนถึงปัจจุบัน สี่ ในการประชุมอาเซียนซัมมิตที่ผ่านมา ลุงตู่เสนอต่อที่ประชุม ขอให้ชาติมหาอำนาจ อย่าบังคับประเทศเล็กๆเลือกข้าง เพราะจุดยืนของประเทศไทย คือต้องการความเป็นกลาง แต่โดยสัมพันธภาพส่วนตัว ระหว่างประเทศก็เอ็นเอียงมาทางจีนอยู่แล้ว ห้า ไทยเป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติสมบูรณ์ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ มีน้ำมัน มีเมืองท่า แต่กำลังจะหยุดพัฒนาเนื่องจากปัญหาการแตกแยก และเศรษฐกิจที่พังย่อยยับ ง่ายต่อการเอาความเจริญมาหลอกล่อ หก ความแข็งแกร่งทางการทหารของไทย ยังไงก็ห่างอเมริกาอยู่มาก เจ็ด ไทยเป็นประเทศที่มีการคอร์รัปชันสูง มีนักการเมืองโลภและโกงกิน หากสามารถ control นักการเมืองชั้นเลวเหล่านี้ได้ การขายชาติก็ไม่ใช่เรื่องยาก การโค่นระบอบกษัตริย์มีความจำเป็นต่อการแทรกแซงยังไง หากไม่มีระบอบกษัตริย์ หรือทำให้สถาบันกษัตริย์อยู่ภายใต้กฎหมายได้ การแทรกแซงทางการเมืองก็จะง่ายขึ้น อำนาจการปกครองสูงสุดจะผูกขาดที่ผู้นำประเทศเพียงคนเดียว แล้วถ้ายังมีระบอบกษัตริย์อยู่จะช่วยอะไรได้บ้าง กษัตริย์คือผู้อยู่เหนือกฎหมาย อยู่เหนือผู้นำทางการเมือง หากยังมีระบอบกษัตริย์ค้ำอยู่ การแทรกแซงก็จะทำได้ยากลำบากขึ้น ประเทศก็เหมือนบ้านหลังหนึ่ง โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นเจ้าของบ้าน นายกคือผู้ดูแลบ้าน ประชาชนคือสมาชิกภายในบ้าน นักลงทุนหรือชาวต่างชาติ คือผู้มาขออาศัย หากมีการทรยศ เนรคุณ หรือทำสิ่งเลวร้ายต่อคนในบ้าน กษัตริย์ผู้เป็นเจ้าของบ้าน มีสิทธิ์ขับไล่ผู้คนเหล่านั้นโดยชอบธรรม ลุงตู่ยังจำเป็นต้องอยู่เพื่ออะไร ข้อที่หนึ่งนะครับ พ่อพยายามจะให้ของราชย์จนถึงวินาทีสุดท้าย ไม่ยอมสละบัลลังก์แม้พ่อจะชราภาพเพียงใด เพราะพ่อทราบดีว่า ใครกำลังพยายามที่จะคิดร้ายกับประเทศชาติ และทรงตระหนักดีว่า หากพ่อไม่อยู่แล้ว ราชวงศ์จะสั่นคลอน ง่ายต่อการโจมตีและล้มล้าง ผู้ที่ถูกเลือกให้มาปกป้องราชวงศ์ให้ดำรงไว้ก็คือลุงตู่ ซึ่งลุงตู่จะไม่มีทางลาออกเด็ดขาด จนกว่าจะมั่นใจแล้วว่า ราชวงศ์และสถาบันกษัตริย์ปลอดภัย แม้จะถูกประณามเพียงใด นั่นเพราะความจงรักภักดีที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเอง ข้อที่สอง พ่อทรงฉลาดหลักแหลม มองเกมการเมืองออกว่า หากวันหนึ่งไม่มีพระองค์แล้ว จะต้องเกิดการแทรกแซงทางการเมืองอย่างแน่นอน การปลุกปั้น การล้มล้าง การสร้างความสับสน และแตกแยกของประชาชน จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ลุงตู่ผู้มีกำลังทหารอยู่ในมือ และมีอำนาจโดยชอบธรรม ในฐานะรัฐบาล ต่อการจัดการจราจรต่างๆ จะสามารถใช้อำนาจตรงนี้จัดการได้ โดยไม่เกิดการรัฐประหารแน่นอน เพราะยังไงเสียกองกำลังทหารก็มีมากที่สุดอยู่แล้ว ยากที่ใครจะมารัฐประหารต่อทหารได้ แต่ลุงตู่ทุ่มงบมหาศาลในการซื้อเรือดำน้ำ เอางบนี้ไปพัฒนาประเทศจะไม่ดีกว่าเหรอ ย้อนกลับไปอ่านเรื่องความขัดแย้งระหว่างจีนกับอเมริกาอีกครั้งหนึ่ง เดิมเราคือเหยื่อที่แทบจะไม่มีอะไรไปต่อสู้ได้เลย แต่หากเราแสดงให้เห็นว่าเราก็มี ถึงแม้จะมีไม่มากจนน่ากลัว แต่นั่นก็เป็นการประกาศให้โลกรู้แล้วว่า เราพร้อมจะสู้ และดูเกมออกว่า ใครกำลังจะพยายามแทรกตัวเข้ามายึดครองเรา แล้วปัญหาเศรษฐกิจล่ะ คนไทยกำลังจะอดตายกันแล้ว ไม่สำคัญหรอ ลาออกก่อนดีไหม เพื่อเศรษฐกิจจะดีขึ้น เศรษฐกิจก็สำคัญนะครับ แต่การป้องกันการแทรกแซงทางการเมือง โดยต้องป้องกันผืนแผ่นดินไทย และสถาบันพระมหากษัตริย์ ตอนนี้สำคัญยิ่งกว่า เศรษฐกิจพังยังฟื้นฟูได้ แต่หากเสียประเทศไป มันจะเอาคืนกลับมาไม่ได้ ตอนนี้คิดว่าปัญหาอะไรน่าเป็นห่วงมากที่สุด การปลุกปั้นหลอกล่อ เอาเด็กและเยาวชนที่มีจำนวนมากถึงหนึ่งในสามของประเทศ เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการด้วย เพราะเด็กและเยาวชนหวั่นไหวง่ายต่อสิ่งยั่วยุ สิ่งเร้า ชักจูงง่าย เป็นวัยที่ชอบอยู่รวมตัวกันเป็นกลุ่ม และเด็กและเยาวชนกลุ่มนี้ ที่ได้รับการปกป้องและละเว้น ดังนั้นเด็กและเยาวชนจึงถูกเลือกนำมาเป็นจุดแข็งของกระบวนการนี้ หากมองข้อผิดพลาดของลุงตู่ที่มีต่อการเมือง การเศรษฐกิจ ก็นับว่ามีมากโขอยู่ เพราะเขาไม่เก่งในด้านนี้ รวมถึงมีลูกน้องที่ไม่ดี คอร์รัปชันโกงกิน เลยทำให้เขาดูไม่ดีไปด้วย แต่หากนำไปเปรียบเทียบกับรัฐบาลชุดก่อนๆ ถือว่าเบาบางมาก เขาถูกเลือกมาเพื่อปกป้อง แต่ต้องมาเผชิญกับความพังพินาศทางด้านเศรษฐกิจที่รัฐบาลชุดก่อนๆทิ้งเอาไว้ให้ จึงอาจเป็นเรื่องยากและสาหัสสำหรับเขา ตอนนี้ความแตกแยกกำลังเกิดขึ้นแล้ว การปลุกปั้นทำได้สำเร็จ ผู้คนมหาศาลออกมาขับไล่คนที่สามารถปกป้องประเทศได้ ปลูกฝังการหมิ่นสถาบัน และจาบจ้วงอย่างสนุกปากได้สำเร็จ อยากยึดประเทศไทยต้องทำลายสถาบัน ทำลายความรักชาติ ทำลายศาสนา ทำลายพระมหากษัตริย์ ทำลายสถาบันครอบครัว ทำลายสถาบันการศึกษา ยุแย่ให้เกิดสงครามการเมือง โดยใช้คำว่า เสรีประชาธิปไตย กับสิทธิมนุษยชน เป็นยุทธศาสตร์ปลุกปั้นให้ชนในชาติแตกแยก ประชาชนต่อต้านรัฐบาล จนกลายเป็นบ้านเมืองไม่มีคือมีแปร ในขณะที่เรากำลังแตกแยกกันอยู่นี้ อาจมีใครบางคนกำลังจ้องมองเราเป็นเหยื่อ รอโอกาสที่จะตะครุบเราก็เป็นได้ แล้วเราจะรอดพ้นไปได้อย่างไร หากยังแตกความสามัคคีกันอยู่แบบนี้